ตัวร้อนไหมเนี่ยอุ้ยรู้สึกเหมือนอาการตัวฉันร้อนนะ ใช่ไหม NichaNeya Family ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ช่วงบ่ายของวันนี้ ที่สนามเด็กเล่น หน้าหมู่บ้าน มีเด็กสองคนพี่น้องกำลังเดินออกมาเล่น
สักทีนะ วันนี้เราจะมาลองใจเด็กสองคนนี้ เราน่ะแอบดูมาตั้งนานแล้ว แต่ถ้าสองเด็กสองคนนั้นน่ะ เป็นคนดีจริงๆ เราก็จะมีของขวัญให้ แต่เอ๊ะ เราจะแกล้งอะไรดีนะ อ๋อ นึกออกแล้ว เราก็จะแกล้งเป็นลมดีกว่า เราก็จะเดินไป
นางฟ้าก็ได้แกล้งเป็นลมเพื่อทดลองใจเด็กสองคน ที่เล่นกันอยู่กลางสนาม
ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นอะไรอ่ะไปไม่รู้ พี่เขากันดีกว่าไป ไป พี่พี่เป็นไง พี่พี่พี่ ตื่นเร็ว
โอ๊ยพอดีว่าวันนี้อากาศมันร้อนอ่ะ พี่เดินออกมาไกลมากเลย แล้ววันนี้อากาศมันร้อนมากพี่ก็เลย
ตัวร้อนไหมเนี่ยอุ้ยรู้สึกเหมือนอาการตัวฉันร้อนนะ ใช่ไหม
พวกหนูมากเลยนะ คือวันนี้พี่อ่ะเดินมาไกลมากเลย แล้วแดดก็ร้อนร้อน พี่ก็เดินมาสักพักหนึ่งภาพก็ตัดไปเลย
พี่แล้วพี่มาจากไหนหรอ
คือ พี่น่ะมาจากข้างบนฟ้านู่น อืมอยากรู้คือความจริงอ่ะ พี่อยากเห็นพวกหนูทั้งสองคนมาตั้งนานแล้ว พี่ก็เลยอยากลองใจพวกหนู พี่ขอบใจพวกหนูมากเลยนะที่มาช่วยพี่ แต่พี่มีของขวัญให้สำหรับเด็กดี อืมวันเนี้ยพี่มีของขวัญมาให้พวกหนูก็คือพรคนละหนึ่งข้อว่าพวกหนูอยากได้อะไรกันเอ่ย ส่วนหนูล่ะคะชื่ออะไร
ชื่อเนย่าค่ะ
แล้วหนูอยากได้อะไรเหรอคะ
อากาศร้อนขนาดนี้ หนูอยากได้ไอติมค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ส่วนหนูล่ะคะชื่ออะไร
นิชาค่ะ
แล้วหนูล่ะคะอยากได้อะไรคะ
หนูอยากได้เยลลี่หมี่ ค่ะ เพราะว่าทุกๆวันน่ะ เซลตอนหนูไปเซเว่นกับแม่ หนูอยากกินเยลลี่หมี่มาก แต่ว่ามันหมดทุกวันเลย
พี่ก็จะเสกกระเป๋าหมีกระเป๋าหมีแคร์แบร์ของพี่ขึ้นมา ปิ้ง นี่คือกระเป๋าวิเศษของพี่ ที่ชื่อว่ากระเป๋าหมีแคร์แบร์ที่สามารถเสกทุกอย่างขึ้นมาได้ หนูอยากได้ไอติมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
จากเด็กดีแต่หนูอยากได้อะไรนะคะ
เยลลี่หมี่ค่ะ
นี่ค่ะเจลลี่สำหรับเด็กดี
ขอบคุณค่ะ
นางฟ้าผู้ใจดี ได้ให้ขนมหมีแคแบร์กับน้องณิชาและไอติมแก้ร้อน กับพี่เนญ่าตามพรที่เด็กทั้งสองได้ขอ เพราะว่าเด็กทั้งสองได้ผ่านการทดลองใจแล้วว่า ทั้งสองคนนี้เป็นเด็กดีจริงๆ
ดีใจจังเลยหนูได้มีเคเบสองอัน อันอีกอันหนึ่งเป็นมัดเมลโล่หมีแคเบไอติมอีกอันหนึ่งเป็นมัด มัดเมลโล่ลูกหัวใจกับลูกดอกไม้ เย้ พี่ก็ได้เหมือนกันไอติมตั้งสองแท่งแน่
โอ้พี่รู้สึกดีใจมากเลยที่น้องๆสองคนชอบ เป็นต่อไปนะคะ พี่ขอให้พวกหนูเป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไปนะคะ เห็นความดีของพวกหนูแล้วก็ใช้ไปยาวๆเลยนะคะ เป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดนะ
ค่ะ
จบแล้วนะคะ ละครสั้นหลังจากที่นางฟ้าผู้ใจดีได้แปลงกายลงมา ทดลองใจเด็กทั้งสองคนว่าถ้าเกิดเขาเห็นคนที่กำลังเจ็บป่วย ในระหว่างที่เขากำลังเล่นอยู่นั้น เขาจะมาช่วยเหลือหรือเปล่า สุดท้ายเด็กทั้งสองคนก็ได้มาช่วยเหลือ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่นางฟ้าผู้ใจดีก็ยังมีขนมและไอติมให้กับเด็กทั้งสอง เพื่อตอบแทนน้ำใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง NichaNeya Family ให้ด้วยนะคะ เพื่อทำคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ บ๊ายบาย